ทำเอาแฟนคลับช๊อคเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม แฟนเพจเฟซบุ๊ก ไททิกเก็ตเมเจ้อร์ ได้ออกมาประกาศยกเลิกงานแฟนมีตติ้ง สองพันยี่สิบสาม ของพระเอกหนุ่มซงคัง จากเดิมที่จะจัดในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ทำเอาแฟนคลับพากันเซ็งสุดๆไปเลยงานนี้ ด้านผู้จัดเผยเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก ส่วนคนที่ซื้อบัตรแล้วสามารถขอเงินคืนได้และเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเราทราบดีว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจสร้างความไม่สะดวกใจให้กับท่าน และเรารู้สึกขอโทษเป็นอย่างยิ่ง เรามีความตั้งใจที่มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆทุกคน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่เหนือการควบคุมของเราสำหรับรายละเอียดกำหนดการแจ้งคืนเงินบริษัทจะรีบแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้ ทั้งนี้ต้องขออภัยแฟนคลับทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ และขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างสูงมาโดยตลอด งานนี้ใครที่เฝ้ารอหนุ่มซงคังอาจต้องอดใจรอและดูซีรีส์กันไปก่อน